Hang out, let's go.
อ่างเก็บน้ำบ้านเขาบันได Solo Car Camping โปรดกดติดตาม กดชอบ กดแชร์ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ
การเดินทางในครั้งนี้เป็นการมุ่งหน้าไปสู่อ่างเก็บน้ำบ้านเขาบันได จุดหมายหลักที่ต้องการจะไปตั้งแคมป์ก็คือบ้านสวนณัฐวรรณลุงกะป้า ตอนนั้นค้นหามาได้เพียงแค่พิกัดเส้นทางไม่มีหมายเลขโทรศัพท์ติดต่อ แต่ก็ตัดสินใจเดินทางเข้าไปเพราะว่าเป็นช่วงเวลาเย็นมากแล้ว โดยปกติก็จะทำการโทรไปติดต่อสอบถาม ยังสถานที่ตั้งแคมป์พักแรมที่จะเดินทางไปก่อนทุกครั้ง นอกเสียจากจะเป็นจุดที่เป็นทางผ่าน หรือการแวะเข้าไปสำรวจก็จะไม่ได้โทรติดต่อเข้าไปก่อน การเดินทางเข้าไปที่บ้านสวนณัฐวรรณลุงกะป้าในวันนั้นเป็นช่วงที่ฝนกำลังโปรยปรายลงมาพอดี เส้นทางที่เป็นดินลูกรังก็จะมีพื้นผิวลื่น แต่ว่ารถยนต์ขับเคลื่อนสองล้อธรรมดาก็ยังสามารถที่จะเดินทางเข้ามาได้ เมื่อเดินทางเข้ามาถึงประตูทางเข้าด้านหน้าของบ้านสวนณัฐวรรณลุงกับป้าก็ปรากฏว่าประตูทางเข้าปิดอยู่
เลี้ยวซ้าย
คงอาจเป็นเพราะว่าในวันนั้นเป็นวันธรรมดา ที่บ้านสวนณัฐวรรณลุงกับป้าก็เลยไม่ได้เปิดทำการ อ่างเก็บน้ำบ้านเขาบันได
คุณมาถึงแล้ว
เมื่อสถานที่ตั้งแคมป์ที่บ้านสวนณัฐวรรณของลุงกับป้าปิดทำการ ที่หมายใหม่ของการตั้งแคมป์ในครั้งนี้ก็ยังคงอยู่ที่อ่างเก็บน้ำบ้านเขาบันได ซึ่งเป็นที่สาธารณะที่อยู่บริเวณริมอ่างเก็บน้ำใกล้ๆกันกับสันเขื่อน และเป็นฝั่งที่ตรงข้ามกันกับบ้านสวนณัฐวรรณของลุงกับป้าอ่างเก็บน้ำบ้านเขาบันไดเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ในพระองค์ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ซึ่งเป็นอ่างเก็บน้ำที่มีความจุ สองจุดหนึ่งแปด ล้านลูกบาศก์เมตร ตั้งอยู่ที่บ้านเขาบันได ตำบลยางน้ำกลัดเหนืออำเภอหนองหญ้าปล้อง จังหวัดเพชรบุรีบ้านเขาบันไดอยู่ห่างจากตัวอำเภอหนองหญ้าปล้อง โดยประมาณ สิบ กิโลเมตร และอยู่ห่างจากตัวจังหวัดเพชรบุรีมาประมาณ สี่สิบสี่ กิโลเมตร เมื่อประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า มีชาวบ้านอพยพมาจากอำเภอบ้านลาดเพื่อตั้งบ้านเรือน และทำอาชีพการเกษตรอยู่เพียงไม่กี่หลังคาเรือน ชาวบ้านได้ค้นพบภูเขาลูกหนึ่ง ซึ่งมีถ้ำอยู่ภายใน และมีทางเดินขึ้นไปมีลักษณะเป็นขั้นบันไดดินจนถึงถ้ำ จึงได้ตั้งชื่อว่าหมู่บ้านเขาบันไดตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา การมาตั้งแคมป์พักแรมแบบ Solo Car Camping ในสถานที่สาธารณะเราจะต้องมีความเตรียมพร้อมในทุกๆด้าน ซึ่งจะแตกต่างจากสถานที่ตั้งแคมป์พักแรมของผู้ให้บริการที่เป็นเอกชน และมีสิ่ง อำนวยความสะดวกต่างๆไว้ให้อย่างพร้อมสรรพอย่างเช่นห้องน้ำ ห้องสุขา ที่ล้างภาชนะ บางแห่งก็จะมีจุดต่อไฟฟ้าไว้ให้ แถมบางแห่งก็ยังมี Wi-Fi อินเทอร์เน็ต ให้ใช้กันได้อีกด้วย บางแห่งก็จะมีร้านค้าที่จำหน่ายอาหาร เครื่องดื่ม ไปจนถึงเครื่องใช้จำเป็นต่างๆ การนอนในรถ การนอนในรถจะทำการติดตั้งเต็นท์ท้ายรถ และตะแกรงระบายอากาศที่กันยุงกันแมลงได้ ผ้าบังแสงและแผงฟิวเจอร์บอร์ดไว้ปิดกระจกเพื่อความเป็นส่วนตัว ตะกร้าแขวนสำหรับไว้เก็บของ แบตเตอรี่สำรองที่ผลิตไฟจากแผงโซลาร์เซลล์และ power box ตะเกียงไฟฉายขนาดเล็ก พัดลมสองหัวสิบสองโวลต์จำนวนสองชุดและพัดลมระบายอากาศ ชั้นวางของยึดเข้ากับหน้าต่างรถ เครื่องวัดอุณหภูมิที่สามารถวัดได้ทั้งในรถและนอกรถ โต๊ะพับเล็กสำหรับวางโน้ตบุ๊กไว้ทำงานในรถได้ ไม้ตียุงไว้ใช้เวลาที่อาจจะมียุงเล็ดลอดเข้ามา เต็นท์เก็บสัมภาระ เราใช้เต็นท์กางอัตโนมัติแบบหกเหลี่ยมที่ถอดมุ้งออกแล้ว เอามาทำเป็นเต็นท์สำหรับใช้เก็บสัมภาระ เพื่อให้ดูมีความเป็นระเบียบเรียบร้อย สุขาเคลื่อนที่ สุขาเคลื่อนที่เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการมาตั้งแคมป์ในสถานที่ซึ่งไม่มีห้องสุขา เราใช้เต็นท์สุขาเคลื่อนที่ที่มีประตูผ้าเต็นท์ซึ่งสามารถปิดบังได้อย่างมิดชิดและมีหน้าต่างสำหรับระบายอากาศ เต็นท์นี้ยังสามารถเอาไว้ใช้เปลี่ยนเสื้อผ้าและใช้ทำการอาบน้ำได้อีกด้วย โถสุขภัณฑ์เคลื่อนที่ โถสุขภัณฑ์เคลื่อนที่เวลาที่มาแคมปิ้งนั้นมีใช้กันอยู่หลากหลายรูปแบบ ในที่นี้เราได้เลือกใช้โถสุขภัณฑ์เคลื่อนที่แบบพับเก็บได้ การกางเพื่อใช้งานก็มีความสะดวกรวดเร็ว เวลาใช้งานก็ให้ใช้ถุงดำสำหรับโถสุขภัณฑ์เคลื่อนที่โดยเฉพาะ ซึ่งเป็นวัสดุที่มีความบางเหนียวและป้องกันการซึมผ่านได้ดี ถุงดำนี้เป็นวัสดุที่ผลิตจากแป้งพืช ซึ่งเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เมื่อทำการฝังดิน ก็จะสามารถย่อยสลาย และกลายเป็นส่วนหนึ่งของดินได้ภายใน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน ผงเจลโพลิเมอร์สำหรับดูดซับของเหลว และดับกลิ่น ช่วยทำให้ดูดซับของเหลวให้เป็นเจลหรือวุ้นได้ ซึ่งมีความสามารถในการดูดซับได้มากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย เท่าตัว ผงเจลดูดซับนี้ก็เป็นวัสดุที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยเช่นกัน ระบบประปาแคมป์ เราใช้ถังพ่นยาที่มีแบตเตอรี่ในตัวขนาด ยี่สิบ ลิตรที่เป็นของใหม่ ไม่เคยนำมาใช้งานพ่นยา มาทำเป็นระบบประปาแคมป์ ซึ่งจะมีปั๊มน้ำมาในตัว ระบบประปาแคมป์นี้สามารถที่จะใช้ล้างถ้วยล้างจาน และใช้อาบน้ำได้อย่างดีเยี่ยม ถังพ่นยาแบบที่ใช้อยู่นี้ สามารถที่จะปรับแรงดันของน้ำที่พ่นออกมาให้แรงหรือเบาได้ตามต้องการ
สำหรับพิกัดดาวเทียม ลิงก์ต่างๆ รวมทั้งข้อมูลที่เกี่ยวข้อง เราจะนำมาจัดวางไว้ให้ภายในรายละเอียดของคลิปนี้ค่ะ ขอขอบพระคุณสำหรับการรับชม โปรดอย่าลืมกดติดตาม กดชอบ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ